ทุกคนอันนี้คือมะพร้าวกะทิจากทับสแกค่ะอันสั่งมา เดี๋ยวมาลุ้นข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ แต่อันว่ามันไม่น่าจะฟูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำนะคะ จริงๆถ้าฟูจริงๆน้ำจะไม่มีกระดิกเลยค่ะ อ่ะมาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าเป็นเยี่ยงไร อาวุธพร้อมนะคะ อ่ะอันต้องเอาไอ้อันนี้มารองนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำไงคะ โอ้ย เรามาลุ้นกันไหม เดี๋ยวใกล้ๆดีกว่าเนาะ เรามาลุ้นด้วยกันว่ามันจะฟูหรือมันจะไม่ฟูนะคะ อ่ะ หนึ่งสองสาม ช่วย ไม่ฟูเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คงเป็นมะพร้าวกะทินะคะ ยังไงต่อยังไงต่อ มันมีน้ำ ดูความเป็นเนื้อนะคะ อันนี้คือมะพร้าวกะทิ มันเป็นกะทินะคะเพื่อนๆแต่มันไม่ฟู จริงๆมันจะฟูกว่านี้ แต่ที่อันรู้ว่ามันไม่ฟูนะคะเพราะว่ามันมีน้ำ มีความมันแล้วก็นุ่มนะคะ นุ่มหนึบ หรืออาจว่าเขายังไม่แก่จัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะถ้ามะพร้าวทั่วไปมันไม่สามารถเอามือเอาช้อนตักอย่างนี้ได้นะคะ น่าจะใช้ทำขนมบัวลอยน่าจะอร่อยนะคะ ถ้ามันฟูๆใส่ไอ้น้ำตาลทรายอร่อยเนาะ อันว่าอันจะทำขนมบัวลอยนะคะ หรือว่าทำอะไรดี มะพร้าวกะทิ จากทับสแก <laughs> แล้วก็เหลืออีกหนึ่งลูก ฉันจะทำยังไงกับมันดี Fail เลยนะ fail เล็กน้อยนะคะ ถามว่าอันจะเคลมไหม ก็ขี้เกียจเคลมนะคะ คือมันก็เป็นกะทินั่นแหละ เออ ก็เขาก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ใส่ตะล็อกต๊อบแป๊บให้นะคะ แต่พออันแกะออกมาแล้วอันเขย่าดูวันรู้เลยว่ามันไม่ฟู แต่มันก็ยังมีความเป็นเนื้อกะทินะคะเพื่อนๆ สั่งเจ้าไหนฟูอ่ะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ เดี๋ยวจะสั่งตาม